สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเฮ้ยอะไรวะปิดก็รีบทันแหละ วันนี้เราก็จะมารีวิว อีโว Charming ฮารยองนะ เป็นตัวแจกฟรีวันที่สองของกระดานนะ บอกเลยว่าความสามารถก็เหมือนฮารยองธรรมดาแหละ แต่ก็ถ้าใครจำไม่ได้ว่าความสามารถเป็นยังไงเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนเมื่อไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบห้า นะ บอก สิบห้า นะ ก็แปลนนั่นแหละ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งรังไข่มังกร อันก็อันนี้ก็ดัก ดัก ดักแบบ ดัก แบบดักไม่ต้องรอจบ turn อ่ะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามที่ก่อสร้างอาคารโอกาส ห้าสิบ ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนและ จะพูดยังไงดี กับฝ่ายตรงข้ามแบบ แบบ กับแบบฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มและย้ายพายุ <laughs> อะไรวะงง เอาอธิบายตามภาษาเราก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลงพื้นที่ติดโซ่ตรวนแล้วก็ย้ายพายุนะ ก็เป็น skill โจมตีของเขาแหละ ฮาเลยองนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายเต๋านะ ทำลายเต๋าเนาะ ให้เหลือเต๋าเดียวอ่ะ แล้วก็เมื่อเราสร้างสอง land ขึ้นไปมีโอกาส สี่สิบ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสิ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง land สองอันขึ้นไป สองเมืองขึ้นไปอ่ะ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้าม skill นี้แบบเกรียนจ้าด เกรียนจ้าด อืม จริงๆตัวนี้มีตำนานด้วยนะ ใครที่อยากเติมตำนานก็มีตำนานให้เติม แต่ผมแนะนำว่าอย่าหาเติม ตัวมันเก่าแล้วเล่นก็ไม่ได้ เติมไปก็เสียตังค์ฟรีนะ ตำนานอยู่ไหนล่ะ โยโย่ ตำนาน ตำนานอยู่ไหนนี่ไง ตำนานโอ้โห ราคาก็เอาเรื่องด้วย โอเค พูดมาก พูดพร่ำ พูดเพลง ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ สองนาทีแล้ว ยังไม่ได้เล่นเลย ไป ด่านใหม่เลย เอาหัวอารีนา ด่านเนี้ย ผม ผมชอบนะ มันมีล้าง debuff แล้วก็มีโล่ด้วย เออ เอาลืมบอกว่าเราเอาจี้อะไรมา เอาจริงจี้ผมไม่ค่อยมี ก็จี้ตามมีตามเกิดแหละ เออ เน้น skill ตัวละครล้วนๆเลยบอกเลย เจอกับสวิชชิมุนนะ อีโว อีโวสวิชชิมุนนะ อืม เขามีอันนี้ด้วย เกล็ดน้ำแข็งบอกเลยว่า ชิบหาย ชิบหาย แบบนี้แพ้ทาง แพ้ทางเลยบอกเลย เป็นอะไรวะ พอรีวิวทีไรเนี่ย มันโดนแกล้งกันอะของไม่ออก เจอตัวแบบ อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้โชว์โหดสักที ปึ๊บ นี่ไง เกล็ดน้ำแข็งขึ้น เวรกรรม เอายังไงดี เออ ออกไหมเกล็ดน้ำแข็งอะ เออ ไม่ออก คือเล่นยากไงมีเกล็ดน้ำแข็งอะ <coughs> อุ้ยแปนนี่ออกดีนะ ปูนเมืองอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไงดี เอาเกล็ดน้ำแข็งออกก่อนเนาะ
พื้นที่พิเศษ
เอาตรงนี้เอาโดน เอาโดนมาหนึ่งขั้น มีป้องกันสามขั้นน่ะ ปึ๊บ โอเค เอ้า เกล็ดน้ำแข็ง <laughs> โอ้ย โดนเราเสียเลย โดนเราเสียเลยเอ้ย โดนเราป้องกันเกล็ดน้ำแข็งได้ด้วยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
งั้นถ้าเราจะโจมโจมตีเขาเราก็ ไม่ต้องกลัวเกล็ดน้ำแข็ง แต่ว่าต้องเอาโดนเนาะ เออเออได้ได้ได้ ขี้มุน เอาแล้วเขาทอยสอง ทอยมาตกเมืองเราเฉย เอา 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 เรียบร้อย แบบนี้สาบได้ไหม สาบ
ดับเบิล
เหมือนเขามามอบ แต่สาบไม่ออกว่ะ โอ้อันนี้ก็ไม่ออก สิบสอง สิบสอง โอ้ สิบสองออกสิบเมืองเขาแพงไหมเนี่ย แพงอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ใส่เลย
การป้องกัน
ไปไหนดี ไปไหนดี เมืองแพง เขา เขามีหมวกไหม ไม่มี เรียบร้อย บอกเลย เสร็จ เสร็จ เสร็จโจร ทำลายเต่าด้วย บอกเลย แตก ล้มละลายหนี นั่นแหละ โหย โหดจริงๆ โหดตรงไหนวะ โอ้ เจอไกลเฉยๆเถอะ <laughs> มาอีกสักรอบ ด่านอควาแมนเนี่ยแหละ สนุกดี ก็เป็นยังไงกันบ้างเพจใหม่เนี่ย ไม่ใช่เพจใหม่ อัปเดตใหม่เนาะ อัปเดตใหม่ก็มี เปลี่ยน มีของมาขายเยอะแยะเลย บอกเลยอัปเดตแต่ละทีนี่เสียตังค์เป็นพัน อืม เอ้า ค้าง โอ้ อะไรวะเกม โอ้โห โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แหละ ดูดิ เกมค้างได้รอบเดียวเลย <laughs> อะไรวะ โอ้ย เกม โอเค คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะ ดูเกมดิ โอ้ ว่าจะเล่นเกมสองโชว์โหดสักหน่อยอะ เอาไปเกมเดียวพอ เราอินดี้ช่องเราอะ เล่นรอบเดียวชนะรอบเดียว อืม รอบต่อไปไม่ชนะหรอก เจอเดท เจอ อ่า โค ตบยับ เออ อ่ะ ไป